ลอตเตอรี่ใบสุดท้ายเดี๋ยวฉันเป็นคนซื้อเองค่ะ
โอ๊ยจริงเหรอครับ
ถ้าลอตเตอรี่ใบนี้ถูกรางวัล ฉันจะมาแบ่งคุณนะคะ เอามาฉันบอกให้เอามาเดี๋ยวนี้เอามา ปล่อยนี่ จะตบฉันทำไมนักหนาเนี่ยเอามาเอามา
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ทำร้ายผู้หญิงเหรอ หน่อย ไปเลยนะ ยังอีกโอ้ยเดี๋ยวมาตีด้วยแผงลอตเตอรี่เลย เออ คุณครับแล้วคุณเป็นอะไรบ้างครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้อะค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เออคือ ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยอะค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับผม สบายมากครับแค่คุณไม่เป็นไรก็ก็ดีแล้วครับ
เออ คุณขายลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ แล้วก็ ต้องขายให้หมดด้วยเพราะถ้าเกิดว่าขายไม่หมดแล้วเออ
ทำไมอะคะ
เจ๊เขาจะไม่จ่ายค่าแรงอะครับ
งั้นเอางี้ไหมคะ ลอตเตอรี่ใบสุดท้ายเดี๋ยวฉันเป็นคนซื้อเองค่ะ
โอ๊ยจริงเหรอครับ
แปดสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
งั้น ถ้าลอตเตอรี่ใบนี้ถูกรางวัล ฉันจะมาแบ่งคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ฉันไปก่อนนะคะ
ครับ เออ คุณครับ
มาแล้ว
ขอบคุณครับ
ทำไมกินแต่ข้าวเปล่าเราจะกินก็อะไรแล้วเนี่ย
อ๋อก็กินกับพริกน้ำปลาไงป้า
โอ้แล้วมันจะอิ่มเหรอ
อ๋อ คือ ผมไม่ค่อยมีตังค์นะครับป้า
ไม่เป็นไรอยู่นี่นะเดี๋ยวป้าไปทำมาให้ใหม่
อ๋อ โอ้โห
กินจานนี้ดีกว่ามันจะได้อิ่มๆจะได้มีแรงทำงาน
อุ๊ยแต่ป้าครับเยอะขนาดนี้ผมไม่มีตังค์จ่ายหรอกครับป้า
ไม่ต้องจ่ายป้าให้กินฟรีๆ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับป้า
นี่อีแก มานี่ซิ เงินที่ยืมฉันไปแปดพันน่ะเมื่อไหร่จะคืน
ช่วงเนี้ยมันเงียบๆมันขายไม่ค่อยดี
ถามทีไรก็เงียบเงียบเงียบมันเงียบตลอดเลยหรือไงฮะ ยืมไปตั้งแต่ผัวยังไม่ตายจนผัวตายแล้วไปเกิดภพหน้าแล้วฉันยังไม่คืนเลยต้นก็ไม่ได้ดอกก็ไม่เคยส่ง
ก็เดี๋ยวให้มันดีขึ้นกว่านี้หน่อยเดี๋ยวก็จะพยายามผ่อนให้
นี่มันจะดีขึ้นได้ยังไงฮะอีแก่ดูสภาพลูกค้ามึงสิเนี่ยฮะสกปรกสกปรกกระจอกกระจอกแบบเนี้ยขายเมื่อไหร่ถึงจะมีเงินมาใช้ฉันฮะ ถ้าวันนี้แกไม่คืนเงินฉันนะฉันจะให้ลูกน้องฉันเนี่ยพังร้านแกให้หมดเลย
ให้ผมจัดการเลยไหมครับเจ๊
ไปดูในกระป๋องตังค์วันนี้ว่ามีเงินไหม
ได้เลยครับเจ๊เฮ้ย
อ๋อเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เออคุณพี่ครับคือผมขอโทษแทนคุณป้าด้วยนะครับอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
เฮ้ย แกเป็นใครวะ ทำไมมายุ่งเรื่องคนอื่นนี่มันเรื่องของเจ้าหนี้กับลูกหนี้เขาจะเคลียร์กัน
เออ
อีแกเนี่ยมันติดหนี้เจ๊ฉันอยู่ แปดพัน ดอกอีก ห้าพัน มันยังไม่ยอมจ่ายเลยเจ๊ฉันวันนี้ยังไงก็ต้องได้เงินคืนเว้ย
เออ เอองั้นเอางี้ได้ไหมครับคือ วันนี้แปดพันยังไม่มีงั้นเอาแปดสิบไปก่อนได้ไหมครับคือผมเพิ่งขายลอตเตอรี่ได้ครับ
เฮ้ย มึงจะบ้าหรือเปล่าวะเป็นหนี้เงินต้นอยู่ แปดพัน จะมาคืนแค่แปดสิบเนี่ยนะ
เออคือ
เอาเว้ย
อ้าว
เจ๊ครับแปดสิบครับ ยังค้างอีก เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทกับดอกอีก ห้าพันด้วย เจ๊ครับ
ครับ
เงินที่เหลือเราเอาไงดีครับ
เงินที่เหลือ ถ้ายังไม่ได้ก็เหมือนเดิมพังร้านอีแก่นี่เลย
ได้เลยครับเจ๊เงิน
โอ้เดี๋ยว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 ครับใจเย็นครับใจเย็นครับคืออุ้ยตอนนี้เริ่มมีคนออกมายืนมองหน้าบ้านแล้วนะครับบางคนเอาโทรศัพท์เข้ามาถ่ายด้วยอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมได้ยินมานี่คือพวกพี่น่ะ เป็นเหมือนเจ้าหนี้ที่ใจดีครับคืออย่าทำแบบนี้เลยครับภาพลักษณ์มันจะเสียหมดนะครับนี่ อย่าลืมสิครับว่า เด็ก สตรีและ คนชราคือเราจะไม่ทำร้ายพวกเขานะครับภาพลักษณ์มันจะเสีย เชื่อผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ดูเลวร้ายมากเลยนะครับ
เออ เจ๊ครับ ที่มันพูดก็มีเหตุผลนะครับเจ๊ ผมว่านะ เรา น่าจะอายชาวบ้านเขาบ้างแล้วเราอย่าไปทำตัวชั่วๆเหมือนที่มันว่าดีกว่านะครับเจ๊
ใช่ครับใช่
เพราะถ้าคือเราทำอย่างนั้นเนี่ยคนอื่นนะครับเขาจะว่าเจ๊ได้นะครับว่าเจ๊เนี่ยชั่วเลวเจ๊เนี่ยกลับชาติมาเกิดจากนรกแน่ๆเลยคนอย่างเจ๊เนี่ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่มีการศึกษาคนอย่างเจ๊เนี่ยนะครับไม่มีวันมีลูกมีผัวเป็นของตัวเองวันหนึ่งถ้าเจ๊มีลูกมีผัวขึ้นมานะผัวก็จะต้องผูกคอตายลูกก็ต้องเอาลกเนี่ยยัดปากตัวเองตายคาท้องไม่ยอมเกิดมาในท้องคนอย่างเจ๊แน่นอนครับคนอย่างเจ๊เนี่ยมันสัตว์นรกชัดๆเลยวิ่งฟังแล้วขึ้นมันอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เจ๊ว่าไม่ใช่คนอื่นแล้วละที่ด่าแกด่าฉันอยู่เนี่ย
อ๋อ คนอื่นเขาคิดใส่ผมมาครับเจ๊
อ๋อ โอเคโอเค
ให้มึง
ก็ได้ เห็นแก่ว่าวันนี้อากาศดี ฉันจะมาเก็บเงินแกอีแก่สัปดาห์หน้าขายให้ได้แล้วเอาเงินมาคืนฉันด้วย ถ้าครั้งหน้ามาฉันไม่ได้ฉันจะพังร้านแก
ใช่
มา
ไปครับเจ๊
ขอบคุณมากครับ
อีแกอีกระจอก
โอ้
อีกชั่ว ฝากไว้ก่อนเถอะ อีชั่ว
คุณป้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ป้าขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ ว่าแต่ทำไมมาช่วยป้าแล้วลูก
โอ้ย ก็ป้าช่วยผมไว้นะครับดูสิครับ ข้าวกะเพราไข่ดาวทั้งสองฟองเนี่ยผมก็อยากจะตอบแทนมือคุณป้านะครับ
โอ้ยของแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะครับขนาดป้าลำบากขนาดนี้ป้ายังมีน้ำใจมาช่วยเหลือผมเลยอะครับเพราะงั้นผมก็อยากจะช่วยเหลือป้าครับ สู้ๆนะป้าและป้าฟังคำผมไว้นะถ้าเกิดว่าผมมีเมื่อไหร่อ่ะผมจะกลับมาช่วยป้าใช้หนี้เลย
จะช่วยใช้หนี้ให้ป้าเนี่ยนะ
ครับผมพูดคำไหนคำนั้นครับ
อืมป้าขอบใจนะแต่ว่าตอนเนี้ย ป้าว่ากลับไปกินข้าวให้อิ่มดีกว่า
โอ้ย <laughs> ครับป้าขอบคุณนะเดี๋ยวผมจะกินให้อร่อยเลยอ่า
เน่ไอ้แจ็ค
ครับเจ๊
ไอ้คนขายลอตเตอรี่ ไอ้เงินที่กู้นอกระบบฉันไปหกพันเนี่ยเมื่อไหร่จะจ่ายฮะโอ้ย
โอ้เจ๊ครับคือผมเป็นแค่คนรับจ้างขายลอตเตอรี่ลำพังจะกินข้าวยังไม่ค่อยจะมีรายได้ผมไม่พอจ่ายเจ๊หรอกครับ
โอ้ยมันก็เรื่องของแกสิแกยืมฉันไป หกพัน บาทแล้วตอนนี้นะมันก็ครบเดือนแล้วดอกวันละสองร้อยบาทมันก็ทบทบแล้วประมาณ หมื่นสองพัน จ่ายฉันมาเลยตอนนี้เลย หมื่นสองพัน แล้ว
โอ้ยโหตั้งหมื่นสองแล้วผมจะไปเอามาจากไหนล่ะครับเจ๊
เอามันก็เรื่องของแกสิก็จะไปตัดแขนตัดขาไปนั่งขอทานของเงินที่ไหนมันก็เรื่องของแกแต่ หกพัน บาทเนี่ยแล้วก็ทบต้นทบดอกเนี่ยแกต้องจ่ายฉันเข้าใจไหม
เออเจ๊แต่ว่าผม
<laughs> สงสัยแกคงจะลืมไปแล้วใช่ไหมว่าผัวฉันน่ะเป็นใคร นี่แกจำได้ไหมเพื่อนแกที่ชื่อแดงอะ ที่มันนอนตายลอยอืดอยู่ตรงต้นแม่น้ำน่ะแกคงคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุสินะ
นี่นี่เจ๊หมายความว่าไงอ่ะ
<laughs> ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าแกไม่ยอมจ่ายฉันมันทบต้นครบดอกเนี่ยแกก็คงจะได้เป็นนอนลอยอืดอยู่ข้างๆเพื่อนแกไง จำไว้นะไอ้แจ็ค ผัวฉันน่ะไม่ธรรมดา โป้งเดียวจอด ไหนแล้ววันนี้มีตังค์ติดตัวอยู่กี่บาทไหนเอามาดูสิมาเร็วเอามาสิ
เออ คือ ผมไม่มีจริงๆครับเจ๊
ไม่มีอะไรเลยฉันก็เห็นขายได้อยู่เนี่ย
อยู่ในนี้นะคะ
เจ๊
อะไรเนี่ย แกเป็นใคร เป็นเมียมันไงฮะ
ฉันจะเป็นใครก็ช่างเถอะค่ะ เขาติดหนี้คุณอยู่เท่าไหร่คะ
หกพันจ้ะ อ๋อแล้วก็ดอกวันละสองร้อย ทบไปเดือนหนึ่งเนี่ยรวมๆกันก็หมื่นสองพอดี ทำไม จะจ่ายแทนมันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ฉันจะจ่ายแทนเขาเอง
อือหือสภาพงี้มีตังค์ด้วยเหรอ
เอาเลขบัญชีมาสิคะ
ได้ ก็ลองดู มีตังค์ก็โอนมา หมื่นสองนะเตรียมเลยนะหมื่นสองอ่ะ อ่ะสแกน รออยู่นะไม่แดงเลยเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ โอนไปแล้ว
อุ้ยตายแล้ว ได้จริงด้วย หมื่นสอง โอ้ยตายแล้ว แหม รวยขนาดนี้เนี่ยทำงานอะไรเหรอจ๊ะ บอกฉันบ้างก็ได้นะ <laughs> อุ้ยนี่ไอ้แจ็คผู้หญิงของแกเนี่ยมันใช้ได้เลยนะ ถ้าเกิดวันหลังอยากยืมตังค์ฉันอีกเนี่ยก็มาบอกฉันได้นะ <laughs> ไปละ
เออคุณครับ ผมขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยผมนะครับ เอ๊ะ ว่าแต่คุณที่ช่วยซื้อลอตเตอรี่ผมเมื่อวันก่อนนี่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงช่วยผมเยอะขนาดนั้นล่ะครับ
ก็เพราะว่าคุณเคยช่วยฉันไงคะ แล้วคุณจำได้ไหมคะ วันนั้นที่ฉันซื้อลอตเตอรี่ใบสุดท้ายไป แล้วฉันบอกกับคุณว่าถ้าถูกรางวัลฉันจะเอามาแบ่งคุณนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
โห ทำไมเงินมันเยอะขนาดนี้ครับ
ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะค่ะหกล้าน ฉันแบ่งให้คุณสามล้านนะคะ
อุ้ย มันมันไม่เยอะเกินไปหน่อยเหรอครับ
ไม่เยอะเลยค่ะ อย่าลืมสิคะที่ฉันพูดไว้คำไหนก็คำนั้นค่ะ
คำไหนคำนั้น จริงด้วยงั้น งั้นคุณช่วยไปกับผมหน่อยได้ไหมครับ
วันเนี้ยป้ามีสองร้อยเอาไปสองร้อยก่อน
ฮะ แค่สองร้อยเนี่ยนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ยฮะออลัน ตามที่เราคุยกันถ้าวันนี้ไม่ได้พังร้าน
ได้ครับเจ๊
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเออหยุดก่อนครับ
เลย
นี่มันไอ้กระจอกที่ขายลอตเตอรี่นี่ มาทำอะไรอีกอะจะมาแสดงความเป็นฮีโร่อะไรอีกฮะ
ผมไม่ได้เป็นฮีโร่อะไรหรอกครับ คือ วันนี้ ผมจะมาใช้หนี้แทนคุณป้าเขาครับ
อย่างแกน่ามีปัญญามาใช้หนี้แทนอีแก่นี่ ดูสภาพซะก่อน
คุณป้าเขาติดหนี้คุณอยู่หมื่นห้าใช่ไหมครับ
เออใช่
นี่ครับ หมื่นห้า
นี่ ครบ ก็แค่นี้แหละ ให้เสียเวลาตั้งหลายเดือนอีแก่เอ้ยอีกระจอกเยอะไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ พ่อหนุ่มไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ แล้วมาช่วยป้าทำไม
แล้วทำไมผมต้องไม่ช่วยป้าด้วยล่ะครับ ป้าจำได้ไหมที่ผมเคยบอกป้าไง ว่าถ้าเกิดว่าผมมีเงินเมื่อไหร่ ผมจะต้องมาช่วยป้าใช้หนี้ให้ได้ คำไหนคำนั้นไงครับป้า และอย่างที่ป้าสงสัยว่าทำไมผมถึง มีเงินเยอะแล้วเงินมาจากไหน
แล้วเอามาจากไหนอ่ะ
คืออย่างนี้ครับคือเมื่อวันก่อนที่ผมกำลังเดินขายลอตเตอรี่อยู่ครับคือ คุณคนนี้เขาโดนโจรอ่ะกระชากกระเป๋าผมก็เลยไปช่วยเขาไว้ครับ แล้วพอผมช่วยเขาไว้เขาก็เลยอยากตอบแทนผมโดยการซื้อลอตเตอรี่จากผมครับแล้วเผอิญว่าผมมาเหลืออยู่ใบหนึ่งพอดีเขาก็เลยซื้อไว้แต่เขาสัญญากับผมว่าถ้าเกิดว่าเขาถูกลอตเตอรี่ เขาก็จะเอาเงินมาแบ่งผมครึ่งหนึ่งครับและบังเอิญว่าเขาถูกลอตเตอรี่จริงๆหกล้านบาทเขาก็เลยเอามาแบ่งให้ผมครึ่งหนึ่งสามล้านครับป้า
จริงหรือหนู ป้าดีใจด้วยนะหนู
และผมก็ยินดีกับป้าด้วยนะครับเพราะผมจะแบ่งเงินให้ป้าครึ่งหนึ่งล้านห้าครับ
แต่ว่า
อืมไม่ต้องแต่แล้วป้า ผมมาเชื่อว่าป้าเป็นคนดีครับแล้วคนดีๆอย่างป้าต้องได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีกลับคืน แล้วเงินล้านห้านี่นะผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่าป้าไปซื้อของนะแล้วมีคนลำบากแบบผมมาขอข้าวกินแบบเนี้ยป้าก็ต้องให้เขาอย่างแน่นอน อ่ะล้านห้าเป็นของป้าครับ
งั้นเอางี้เป็นคนดีแบบเนี้ย ป้าว่า มาเป็นเจ้าของร้านร่วมกับป้าดีกว่านะ
หมายความว่าไงครับป้า
ก็เอาเงินล้านห้าเนี่ยมาซื้อของเข้าร้านมาปรับปรุงร้าน แล้วเราอ่ะก็มาเป็นเจ้าของชื่อร้านร่วมกับป้า มาช่วยกันทำความดีแล้วก็ไม่ต้องไปเดินขายลอตเตอรี่ให้เหนื่อยอีกแล้ว มาเป็นเจ้าของร้านเลย
จริงเหรอครับ
จริงสิ
ขอบคุณมากเลยนะครับป้า